รุกป่าแล้วครับเขาอยู่ในป่าครับ เขาอยู่ในป่านะชาวบ้านกกอกกกตูมเนี่ยเขาอยู่ในป่าครับเขาอยู่ในพื้นที่อุทยาน นะ มันเป็นพื้นที่อุทยานชาวบ้านเขาอยู่นั่นน่ะเขาทำมาหากินอยู่นั่นน่ะ ไม่มีใครบอกได้หรอกครับนอกจากเจ้าหน้าที่ ว่าชาวบ้านจะผิดหรือไม่ผิดน่ะนะ คนนอกอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับ นะคนนอกอย่าไปยุ่งเขาเลยนะครับ จะทะเลาะเรื่องส่วนตัวเรื่องบูลลี่กันอ่ะบูลลี่ไปเถอะนะครับแต่เห็นไหม พอปล่อยให้บูลลี่กันอยู่ตลอดเวลาไหม วันนี้กูจะบูลลี่เรื่องอะไรวะ วันนี้กูจะด่าเรื่องอะไรวะวันนี้กูจะทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไรวะเออวันนี้กูจะต้องทำไอ้นี่ไงวะ สุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายเป็นไงครับ ย่าน้องเฟิร์สบอก ย่าน้องเฟิร์สบอกนาทีบอกไม่เกี่ยวแล้ว เอาชื่อป้าแตนไปทำไมทำคลิปคิดบ้างสิถูกต้องครับ บอกไม่เกี่ยวกับลุงป้านะครับ เวลาทำคลิปก็นู่นเอาความรู้สึกคนนั้นคนนี้พูดแทนลุงป้าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อุ้ยความรู้สึก อย่างนี้ไม่เขาไม่เรียกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วครับ ความคิดของคนชื่อนาทีนะเขาบอกเงินอยู่ในอากาศน่ะใครมีความสามารถก็คว้าเอา นะใครเก่งก็คว้าเอาเงินในอากาศ ทำคอนเทนต์เดือดร้อนคนอื่นน่ะคว้าเอาอย่างเดียว ไม่สน no สน no care คนอื่นเขาเขาจะรู้สึก อะไรบ้างนะ กูไม่สนน่ะกูจะหาเงินน่ะเงินมันอยู่ในอากาศน่ะ เมียบอกก็ไม่ฟังคนชื่อนาทีน่ะ ลุงช่างเนี่ย คนที่บอกว่าเป็นคนสนิทเนี่ย บอกก็ไม่ฟัง กูจะทำคอนเทนต์เนี้ยกูจะทำคอนเทนต์เนี้ยมึงไม่ต้องยุ่งอ่ะพูดหยาบๆเลย ถ้าเขาพูดได้แต่มึงไม่ต้องยุ่งมึงไม่ต้องเสือกเรื่องกูเงินในอากาศกูจะคว้ากูจะคว้าเอาอ่ะกูจะทำอ่ะคอนเทนต์เนี้ย ขอบคุณครับที่ห่วงคดีลุงขอบคุณครับ ที่ลุงช่างกับป้าป้าสวนผักสู้อยู่เนี่ยสู้เรื่องคดีนะครับ คดีหนักซะด้วยโทษประหารชีวิตนะครับ จริงๆก็บอกเลยนะครับลุงช่างไม่ได้คิดอยากจะทำหรอก YouTube นะครับ พอดีมีคนแนะนำ นะคุณสำราญ แล้วลุงช่างไปทำคอนเทนต์เบียดเบียนใครเหรอคุณสำราญผมถามหน่อยสิครับผมถามหน่อยครับ คนที่เขาทำ YouTube เขาทำคอนเทนต์สนุกสนานอ่ะ ที่ไม่เบียดเบียนใครก็มีคนไปดูอยู่นะครับก็มีใคร เขามี เอฟ ซี เยอะแยะมากมายนะครับ จำเป็นต้องเป็นคอนเทนต์ที่ไปทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยชอบแบบนี้แหละครับผมถามเลยนี่ ผมถามจากใจผมหน่อยนะครับ นะ ที่ลุงช่างพูดเนี่ยลุงช่างไม่ได้อยากจะมาทะเลาะกับ เอฟ ซี หรอกนี่อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังนะครับว่า เอฟ ซี ชอบแบบนี้แหละครับ นะ คนเลคืออะไรอ่า คนเลคืออะไรดำรง มีคนเลเข้ามาคอมเมนต์เลยดำรงคุณจันดีแก้วขาวบอกมีอคติกับนาทีมากมีนานแล้วครับมีนานแล้วนะครับบอกไม่ฟังรั้นนะครับ ลุงช่างบอกไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขา นะ คุณเคขอยกเลิกติดตามครับขอบคุณครับ นะขอบคุณครับ อันนี้เข้าใจลุงป้าควรมองผมมองผ่านอยู่แล้วครับ แต่เชื่อเถอะนะครับ มันไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะ เอฟ ซี ทุกท่านมันไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะ ก็รอรอดูฤทธิ์เดชไอ้ ไอ้หัวโล้นแล้วกันนะรอดูฤทธิ์เดชไอ้หัวโล้นแล้วกันนะมันไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะ คนอัปปีจังไรน่ะ มันไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะ ขอดูผลกระทบแล้วกัน นะแล้วก็รอดูแล้วกันครับ กลัวมันเหรอคะกลัวใครครับ นะคำว่ากลัวมันเหรอคะนี่กลัวใคร ดำรงบอกลุงก็ดื้อคือกัน ดื้อเรื่องอะไรดำรง นะ ลุงก็อธิบายในส่วนที่ลุงเข้าใจลุงก็พูดในส่วนที่ลุงรู้สึก นะ ลุงช่างไม่ได้สนับสนุนใครไปทำผิดกฎหมาย คุณกันนิกันนิดาลุงนาทีไม่เคยด่าลุงป้าก็ด่าสิครับ รออะไรอยู่อ่ะพูดถึงขนาดนี้ด่ามาสิครับ ด่ามาเลยก็อยากด่าคือเหมือนกันเนี่ยเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ด่าครับ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นเตือนสติอีกครั้งหนึ่ง นะ หยุดพฤติกรรมแบบนี้ได้แล้วนะนาที มันไม่คุ้มหรอก นะ มันไม่คุ้มหรอก ถ้ายังฝืนทำอยู่ทำลงไป ทำไปเยอะๆนะทำไปเยอะๆนะถ้าไม่หยุดก็ทำไปเยอะๆนะ นะทำไปเยอะๆครับทำไปเยอะๆ แล้วห้ามเขาทำไม มันมีห้ามเหรอครับ ห้ามเพราะความห่วงครับ แต่ความห่วงมันก็จะกลายเป็นความเหินห่างนะครับมันไม่ห่วงนะครับ ยิ่งเหินห่างไปเหินห่างไป ไม่เจอกันนะก็ดีครับไม่เจอกันเลยก็ดีครับไม่ต้องมานะครับไม่ต้องมาเห็นหน้านะครับ นะประกาศตรงนี้เลยนะครับ อย่ามาเห็นหน้านะครับคนชื่อนาทีไม่ต้องมานะครับงานองค์ปู่ก็ไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาเหยียบเลยนะ ฝากบอกตรงนี้เลยนะครับ เอฟ ซี จะไปติดตาม นาทีค่อยบอกกันแล้วก็ไปติดตามครับ นะไปดูครับไปให้กำลังใจพี่นาทีนะไปให้กำลังใจคนชื่อนาทีเยอะๆนะครับ นะไปเลยไปเชียร์เขาเลยนะจะไปร้องใครจะไปร้องแปดสิบสี่ไร่ต่อไปก็ไปร้องร้อยกว่าไร่เป็นพันๆไร่ไปร้องเลยนะครับไปร้องเลย นะตามไปเชียร์กันนะครับ นะ ตามไปเชียร์กันนะ นะเจ้าของใจแคบไม่ไปหรอกเจ้าของไม่ได้ใจแคบครับลุงช่างพูดอยู่ตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงครับไม่สนับสนุน นะ นะ มามี่ตูเป็นนาทีก็มาโอ้ยสาธุอย่ามาเด้อนะมามี่อาซี่นะไปบอกด้วยมามี่อาซี่ ตูเป็นนาทีตูก็ไม่มา ไม่ควรมาเลยนะครับไม่ได้อยากให้มาเลยนะแล้วก็ไม่อยากให้พูดถึงด้วยนะ ตั้งแต่ชั่วโมงนี้ นะตั้งแต่ชั่วโมงนี้เป็นต้นไปนะทำคลิปอย่ามีคำว่าลุงป้าเข้าไปอยู่ในคลิปนะ นะทำคลิปอย่าเอาลุงป้าเข้าไปเกี่ยวนะใครจะพูดถึงความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่อย่าไปทำคลิปเกี่ยวกับลุงป้านะโอเคไหม ลุงไม่ได้ไล่ เอฟ ซี นะครับถ้าถ้าลุงลุงพูดวันนี้นะครับลุงช่างพูดวันนี้ถ้า เอฟ ซี ชอบแบบการกระทำแบบนาทีก็ตามไปเชียร์ไปให้กำลังใจครับ แต่ลุงช่างไม่สนับสนุนความรุนแรงครับ ลุงพลคนเดิมไปไหนก็นั่งอยู่นี่แหละนะครับ นะคนนอกอย่าไปยุ่งเขาเลยนะครับ จะทะเลาะเรื่องส่วนตัวเรื่องบูลลี่กันนะบูลลี่ไปเถอะนะครับแต่เห็นไหม พอปล่อยให้บูลลี่กันอยู่ตลอดเวลาไหม วันนี้กูจะบูลลี่เรื่องอะไรวะ วันนี้กูจะด่าเรื่องอะไรวะวันนี้กูจะทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไรวะเออวันนี้กูจะต้องทำไอ้นี่ไงวะ สุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายเป็นไงครับ ย่าน้องเฟิร์สบอก ย่าน้องเฟิร์สบอกนาทีบอกไม่เกี่ยวแล้ว เอาชื่อป้าแตนไปทำไมทำคลิปคิดบ้างสิถูกต้องครับ บอกไม่เกี่ยวกับลุงป้านะครับ เวลาทำคลิปก็นู่นเอาความรู้สึกคนนั้นคนนี้พูดแทนลุงป้าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อุ้ยความรู้สึก อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วครับ ความคิดของคนชื่อนาทีนะเขาบอกเงินอยู่ในอากาศน่ะใครมีความสามารถก็คว้าเอา นะใครเก่งก็คว้าเอาเงินในอากาศ ทำคอนเทนต์เดือดร้อนคนอื่นน่ะคว้าเอาอย่างเดียว ไม่สน no สน no care คนอื่นเขาเขาจะรู้สึก อะไรบ้างนะกูไม่สนอ่ะกูจะหาเงินอ่ะเงินมันอยู่ในอากาศอ่ะ เมียบอกก็ไม่ฟังคนชื่อนาทีน่ะ ลุงช่างเนี่ย คนที่บอกว่าเป็นคนสนิทเนี่ย บอกก็ไม่ฟัง กูจะทำคอนเทนต์เนี่ยกูจะทำคอนเทนต์เนี่ยมึงไม่ต้องยุ่งอ่ะพูดหยาบเลย ถ้าเขาพูดได้มึงไม่ต้องยุ่งมึงไม่ต้องเสือกเรื่องของกูเงินในอากาศกูจะคว้ากูจะคว้าเอาอ่ะกูจะทำอ่ะคอนเทนต์เนี่ย ขอบคุณครับที่ห่วงคดีลุงขอบคุณครับ ที่ลุงท่านกับป้าสวนผักสู้อยู่เนี่ยสู้เรื่องคดีนะครับ คดีหนักซะด้วยโทษประหารชีวิตนะครับ จริงๆบอกเลยนะครับลุงช่างไม่ได้อยากคิดอยากจะทำหรอก YouTube นะครับ พอดีมีคนแนะนำ นะคุณสำราญ แล้วลุงช่างไปทำคอนเทนต์เบียดเบียนใครเหรอคุณสำราญผมถามหน่อยสิครับผมถามหน่อยครับ คนที่เขาทำ YouTube เขาทำคอนเทนต์สนุกสนานอ่ะ พี่ไม่เบียดเบียนใครก็มีคนไปดูอยู่นะครับก็มีใคร เขามี เอฟ ซี เยอะแยะมากมายนะครับ จำเป็นต้องเป็นคอนเทนต์ที่ไปทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยชอบแบบนี้แหละครับผมถามเลยนี่ ผมถามจากใจผมหน่อยนะครับ นะ ที่ลุงช่างพูดเนี่ยลุงช่างไม่ได้อยากจะมาทะเลาะกับ เอฟ ซี หรอกนี่อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังนะครับว่า เอฟ ซี ชอบแบบนี้แหละครับ นะ คนเลคืออะไรอ่า คนเลคืออะไรดำรง มีคนเลเข้ามาคอมเมนต์เลยดำรง นะอยากทำต่อก็ทำครับ ลุงช่างไม่ได้ห้ามนะ ลุงช่างไม่ได้ห้ามนาทีกับบูมน้อยอยากทำต่ออยากไปให้สุดซอยก็ไปครับอยากไปร้องเรียนใครอีกก็ร้องครับ แต่เชื่อเถอะเขาไม่ร้องครับคนอื่นอ่ะ นาทีกับบูมน้อยเขาไม่ได้ร้องคนอื่นหรอกเขาร้องดำแจ้คนเดียวนั่นแหละ ถูกต้องไหมครับ พี่ธนันบอกอะไรเมื่อเช้าเนี่ยลุงช่างเอาโทรศัพท์ขึ้นมาพูดให้ เอฟ ซี เห็นว่า พี่ธนันบอกว่า พี่ธนันบอกว่านาทีเป็นคู่กรณีกับดำแจ๊ คู่กรณีเรื่องอะไรครับมันเกิดจากใครก่อนเอา ใครไปมีเรื่องอะไรกับใครก่อนเอา มันเป็นดังคำเขาว่า ลุงช่างป้าสวนผัก จะเดือดร้อนเพราะ YouTube มันเป็นดังคำเขาว่า ลุงช่างป้าสวนผัก จะได้รับความเดือดร้อนเพราะ YouTube เพราะยูทูบเบอร์ นี่มันกล้องอยู่ในหัวทุกวันทุกวันทุกวันครับ ไม่เกี่ยวกับ เอฟ ซี เลยครับไม่เกี่ยวกับ เอฟ ซี เลยครับ มันไม่เกี่ยวกับ เอฟ ซี ครับ ถูกต้องไหมครับมันไม่เกี่ยวกับ เอฟ ซี เลย เอฟ ซี ไม่รู้อีโนนี่อะไรเลยครับ บอสโจกล่าวไว้ เรื่องบอสโจเนี่ยนะครับที่บอสโจบอกว่ามีปรสิตนะบอกว่าปรสิตที่เคยเป็นยูทูบเบอร์ที่สี่กอเนี่ย กำลังไปวุ่นวายกับเขาเนี่ยบอสโจเขาก็เก็บเขาก็เก็บข้อมูลครับเขาเก็บข้อมูล เขาเก็บข้อมูลอยู่นะลุงช่างก็ ก็สืบอยู่นะครับ นะลุงช่างก็สืบอยู่ว่า เมื่อไหร่บอสโจจะพูดออกมาว่าช่องนั้นคือช่องอะไรนะชื่อชื่อช่องน่ะ ชื่อช่อง YouTube อ่ะที่บอสโจพูดถึงน่ะว่าเป็นปรสิตที่มาจากสี่กอน่ะ มันใช่คนที่ลุงช่างเคยรู้จักไหม มันใช่ช่องที่ลุงช่างรู้จักไหม นะ เพราะบอสโจพูดตลอดว่าไม่เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนนะไม่เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนนะครับ นะเพียงแต่ว่ามันมี YouTube ที่ได้ชื่อว่าไปอยู่ที่สี่กอมาก่อนนะ ลุงช่างก็ต้องลุงช่างก็พยายามที่จะ ถามนะครับถามผู้รู้ว่ามีใครรู้ไหมว่าที่บอสโจเอ่ยถึงน่ะชื่อช่องอะไร นะ ลุงช่างก็พยายามถามนะ ถามเพราะอะไรแล้วก็ไปติดตามบอสโจว่าเมื่อไหร่บอสโจจะพูดสักทีว่าช่องนั้นน่ะชื่อช่องอะไร ถ้าเอ่ยชื่อช่องมาเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นใครนะครับ มันก็ได้แต่ดูแต่เดาดูแต่เดาเอาแต่ดูเอาแต่ดูเนี่ยเอาแต่เดาเอาแต่เดาเนี่ยนะ ลุงช่างก็ได้แต่เดาครับ เดาผิดเดาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นู่นนาทีก็เอาออกมาพูดแล้ว ออกมาทำคลิปแล้ว รู้กว่าเขาทุกเรื่อง เขาบอกแล้วคุณบัว ก็อยากรู้อีกแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะเขาไปทำอะไร เพราะอะไรเราก็อยากรู้ครับ คุณจันดีก้าวขาวบอกมีอคติกับนาทีมากมีนานแล้วครับมีนานแล้วนะครับบอกไม่ฟังรั้นนะครับ ลุงช่างบอกไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขา นะ คุณกีเก้ขอยกเลิกติดตามครับขอบคุณครับ นะขอบคุณครับ อันนี้เข้าใจลุงป้าคนมองผมมองผ่านอยู่แล้วครับ แต่เชื่อเถอะนะครับ มันไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะ เอฟ ซี ทุกท่านมันไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะ ก็รอรอดูฤทธิ์เดชไอ้ ไอ้หัวโล้นแล้วกันนะรอดูฤทธิ์เดชไอ้หัวโล้นแล้วกันนะมันไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะคุณอปีจังไรน่ะ มันไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะ ขอดูผลกระทบแล้วกัน นะแล้วก็รอดูแล้วกันครับ กลัวมันเหรอคะกลัวใครครับ นะครับว่ากลัวมันเหรอคะนี่กลัวใคร ดำรงกับลุงก็ดื้อคือกัน ดื้อเรื่องอะไรดำรง นะ ลุงก็อธิบายในส่วนที่ลุงเข้าใจลุงก็พูดในส่วนที่ลุงรู้สึก นะ ลุงทั้งไม่ได้สนับสนุนให้ใครไปทำผิดกฎหมาย คุณกนิกนิดาลุงนาทีไม่เคยด่าลุงป้าก็ด่าดิครับ รออะไรอยู่อ่ะพูดถึงขนาดนี้ด่ามาดิครับ ด่ามาเลยก็อยากด่าคืนเหมือนกันเนี่ยก็ตอนนี้ยังไม่ได้ด่าครับ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นเตือนสติอีกครั้งหนึ่ง นะ หยุดพฤติกรรมแบบนี้ได้แล้วนะนาที มันไม่คุ้มหรอก นะ มันไม่คุ้มหรอก ถ้ายังฝืนทำอยู่ทำลงไป ทำไปเยอะๆนะทำไปเยอะๆนะถ้าไม่หยุดก็ทำไปเยอะๆนะ นะทำไปเยอะๆครับทำไปเยอะๆ แล้วห้ามเขาทำไม มันมีห้ามเหรอครับ ห้ามเพราะความห่วงครับ แต่ความห่วงมันก็จะกลายเป็นความเหินห่างนะครับมันไม่ห่วงนะครับ ยิ่งเหินห่างออกไปเหินห่างไป ไม่เจอกันน่าก็ดีครับไม่เจอกันเลยก็ดีครับไม่ต้องมานะครับไม่ต้องมาเห็นหน้านะครับ นะประกาศตรงนี้เลยนะครับ อย่ามาเห็นหน้านะครับคนชื่อนาทีไม่ต้องมานะครับงานองค์ปู่ก็ไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาเหยียบเลยนะ ฝากบอกตรงนี้เลยนะครับ เอฟ ซี จะไปติดตาม นาทีค่อยบอกอยู่แล้วก็ไปติดตามครับ นะไปดูครับไปให้กำลังใจพี่นาทีนะไปให้กำลังใจคนชื่อนาทีเยอะๆนะครับ นะไปเลยไปเชียร์เขาเลยนะจะไปร้องใครจะไปร้องแปดสิบสี่ไร่ต่อไปก็ไปร้องร้อยกว่าไร่เป็นพันๆไร่ไปร้องเลยนะครับไปร้องเลย นะตามไปเชียร์กันนะครับ นะ ตามไปเชียร์กันนะ นะเจ้าของใจแคบไม่ไปหรอกเจ้าของไม่ได้ใจแคบครับลุงช่างพูดอยู่ตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงครับไม่สนับสนุน นะ นะ มามี่ตูเป็นนาทีก็ไม่มาโอ้สาธุอย่ามาเด้อนะมามี่อาซี่นะไปบอกด้วยมามี่อาซี่ ตูเป็นนาทีตูก็ไม่มา ไม่ควรมาเลยนะครับไม่ได้อยากให้มาเลยนะแล้วก็ไม่อยากให้พูดถึงด้วยนะ ตั้งแต่ชั่วโมงนี้ นะตั้งแต่ชั่วโมงนี้เป็นต้นไปนะทำคลิปอย่ามีคำว่าลุงป้าเข้าไปอยู่ในคลิปนะ นะทำคลิปอย่าเอาลุงป้าเข้าไปเกี่ยวนะใครจะพูดถึงความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่อย่าไปทำคลิปเกี่ยวกับลุงป้านะโอเคไหม ลุงไม่ได้ไล่ เอฟ ซี นะครับถ้าถ้าลุงลุงพูดวันนี้นะครับลุงช่างพูดวันนี้ถ้า เอฟ ซี ชอบแบบการกระทำแบบนาทีก็ตามไปเชียร์ไปให้กำลังใจครับ แต่ลุงช่างไม่สนับสนุนความรุนแรงครับ ลุงพลคนเดิมไปไหนก็นั่งอยู่นี่แหละนะครับ